การขายเหรียญ World App นะครับ หรือเหรียญที่เราไปสแกนม่านตามากันนะครับ มาดูขั้นตอนการขายนะครับ ก็เข้าไปที่แอปนะครับ ของ World App นะครับ พอเข้าไปที่ World App แล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ Wallet นะครับ Wallet Wallet ก็คือกระเป๋านะครับ กระเป๋าเงินนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ทำแอปมาเรียบร้อยนะครับ ของผมขายไปเรียบร้อยแล้ว เข้าไปที่โอนนะครับ โอน โอนครับ คืออ่ามันก็จะมีอยู่นะครับ ว่าเราจะโอนไปไหนนะครับ ก็เข้าไปที่เหรียญนะครับ พอถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราจะโอนให้เพื่อนนะครับ ก็ให้เพื่อน สร้าง คิว อาร์ code มานะครับ ตรงนี้มันจะมี มุมตรงนั้นนะครับ มีตัวสแกนนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็คือว่าเราก็ให้เพื่อนนะครับ ถ้าเราจะฝากเพื่อนขายนะครับสำหรับ World App กับ World App นะครับ ก็คือเราจะส่งไป World App ของเพื่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนทำ คิว อาร์ code มาแล้วก็สแกนไปนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเหรียญแค่นั้นเองนะครับ ส่วนใครที่มีกระดานของ Bitkub หรือว่ากระดานของอันอื่นนะครับ ที่ไว้ขายนะครับ ก็เหรียญนะครับ เหรียญมีอยู่ในกระดานเรียบร้อยแล้ว เหรียญของ Workcoin นะครับ ก็คือไปเอา คิว อาร์ code มาได้เลยนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code แล้วก็ใส่จำนวนเหรียญเพื่อเอาเหรียญเข้ากระดานนะครับ มันเข้าได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ World App เป็นภาษาไทยด้วย มีภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายมากเลยสำหรับคนที่ขายไม่เป็นนะครับ ก็ฝากผมขายก็ได้ มันจะขายยังไงนะครับ ง่ายนิดเดียวเอง